เบาที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับ ผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับแนวทางฮานอยนะครับประจำวันอังคารที่ 18 นะครับพฤศจิกายน 68 ทางช่องเบาทีพารวยนะครับมาพร้อมกับ <laughs> นะครับบรรยากาศฝนตกนะครับฝนตกปล่อยๆตอนนี้นะมาชิกนะครับผมยังไงขอให้สดชื่นกันสำหรับวันนี้นะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะพี่ๆสมาชิก FC ขาประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้ก็ตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนี่ลงคลิปเป็นประจำทุกวันในมาชิกนะครับสำหรับแนวทางพิสูจน์เป็นทางนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะนะครับเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งใจด้วยนะสมาชิกอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะนะครับผม นี่หนึ่งนะครับสำหรับเมื่อวานนี้พัฒนาในมาชิกโอ้โหพัฒนานี่ผมเน้น7มาที่7679เนาะนะครับสำหรับพัฒนานี่โอ้โหนะครับใครกระโดดหัวถือว่าโชคดีอันนี้หนึ่งนะครับนับอวดนิดหนึ่งก่อนนะครับพัฒนาเมื่อวานนะผมเน้น7นะครับผมเน้น76เดี๋ยวเข้ามา79ช่วงนี้เนาะกระโดดหัวด้วยกลางวันก็ลงนะครับตามต่อในรอบวัน พุธสำหรับพัฒนานะก็ถือว่าดีนั่นแหละนะครับผมอ่ะมาดูสรุปผลฮานอยเมื่อวานว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยมัดรวมในมาชิกขอสรุปผลก่อนนะครับขออภัยด้วยวันนี้ผมหนีบ นำที่หนีบมันหนีบไว้พอดีนะครับมันวางเท่าแล้วมันย่นเมื่อวานนะครับผมเนาะนะครับสรุปผลก่อนนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วยเนาะนะครับเป็นมัดรวมนะสมาชิกนะครับ ฮานอยมัดรวมเนาะนะครับ สรุปผลเมื่อวานก่อนนะเราค่อยไปดูฮานอยวันนี้กันนะครับผมเนาะนะครับ เทียบเคียงสีน้อยนะครับนี่นะครับ น้อยกิจเนาะ น้อยกิจพิเศษนะ ปกติเนาะ แล้วก็ VIP นะครับเทียบเคียงสีน้อยนะครับ น้อยกิจนะ02867เนาะ028นะแล้วก็67นะ แล้วก็พิเศษ04932เนาะ49นะครับ32เนาะนะครับ ปกตินะโอ้โหปกตินี่555เลยนะครับ <coughs> ขออภัยครับ555นะปกตินะครับ25เลยแล้วก็24เนาะ24นะครับแล้ว VIP นะครับ16689เนาะ166เนาะ แล้วก็89สำหรับ VIP นะครับ นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวมา สรุปกันนะครับสำหรับแนวทางฮานอยว่าเป็นอย่างไรสำหรับเมื่อวานเนาะนะครับเมื่อวานผู้เด่น2กับ55กับ2เนาะสำหรับเมื่อวานในมาชิกนะครับผมนะครับอ่ะนะครับมาดูสรุปผลเลยนะครับผมฮานอยนะครับมัดรวมนะครับทางช่องบาทีพารวยนะมาชิกประจำวันจันทร์ที่17นะครับพฤศจิกายน68เนาะผู้เด่น2กับ5กับ2นะสำหรับในตัวเด่นนะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นแหละเมื่อวานนี้2ไหลอยู่ในมาชิกยันรอบปกติเลยนะครับผมเนาะนะครับอ่ะนะครับกระชากนะครับ26827นะกระชาก26827นะครับมีไหม27นะครับ2ลงอยู่นะครับแต่ไปไม่ถึง27 28 29 20เลยเมื่อวานนะครับ028นะไม่มีนะมาชิกอ่ะนะฮะ06 268สินะครับ268ไม่มีเนาะนะครับ สำหรับ กาชาตินะแล้วก็27ก็ไปไม่ถึงแต่ว่า นะครับ2 3ที่นั่งเป็นหลักร้อยเนาะนะครับโอเคนะครับกระชากไม่ลงเนี่ยมาชิกนะครับแล้วนอกิจ นอกิจ02867นะ02867นอกิจมาชุดนี้เนาะนะครับ <coughs> ขออภัยฮะ28มาชุดนี้นะครับผม นอกิจเนาะแล้วก็67 67ไม่ลงนะ ขีดเขียวก่อนนะครับใจร่มนะสมาชิกนะครับ <laughs> ถ้าผิดพลาดประการใดในการสรุปในทางก็ขออภัยพี่สมาชิกไว้ด้วยกันเนาะนะครับบางที เรียบเรียงไม่ถูกนะครับผม67ไม่ลงนะเพราะว่า2กับ5เนาะนะครับ พิเศษนะครับ04932เมื่อวานเนี่ยผมไป28 29 20เนาะนะครับ2ลงนะครับ2มันยังมาในตัวเด่นในมาชิกนะครับผม นะครับนะครับ049แล้วก็322มาในตัวเด่นเนาะนะครับสลับพิเศษนะแล้วก็ปกตินะครับปกติเนี่ยโอ้โหนะครับ555มาเลยนะปกติมาชุดนี้นะครับในรอบปกตินะโอ้โหน่าไล่เนาะ นะครับแต่หัวเราะกันเลย555นะเมื่อวานเอ้า5มานี่นะ25นี่มาชิก นะขีดเขียวก่อนขีดเขียวก่อนนะครับผม เบิ้ลมานะครับ ปกติเนาะ555นะ เอานะครับอันนี้2ลงเนาะนะครับ แล้วก็ ก็จะว่าไปแล้ว2กับ5ก็มาในตัวเด่นนี่แหละนะสมาชิกนะครับ2ด้วยเนาะนะครับ24นะครับ อันนี้25เนาะ นะครับ แล้ว VIP นะครับ VIP นี้นะครับ ใครได้มาชมหน้าไลฟ์ผมเมื่อวาน VIP นะครับผมให้ระวังเลขธูปตาไข่นะครับสลับในรอบ VIP เนี่ยนะครับผมย้ำแล้วย้ำอีกนะครับผมเลขธูปตาไข่เมื่อวานเนี่ยนะครับ890นั่นแหละนะครับผมก็จะมาที่89ชุดนี้เนาะเลขธูปตาไข่นะแต่ว่าในทางฮานอยผม2กับ5ไม่ลงนะมาชิกนะครับผมเนาะนะครับเอานะครับ VIP ไม่ลงนะแต่ไปเข้าในทางเลขธูปตาไข่ชุดนี้เนาะนะครับ8998นะครับผมนะครับสำหรับเมื่อวานสรุปเมื่อวานนะครับ มา28ชุดนี้เนาะ นะครับ28นอนกิจนะครับแล้วก็ VIP ไอ้ไม่ใช่ผิดปกติเนาะ555ชุดนี้ในมาชิกอ่ะก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานก็ดีใจใครมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานนะครับผมเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ตามกันต่อเนาะสำหรับในทางฮานอยผมประจำวันอังคารที่18นะไปสู่เป็นทางที่มาชิกนะครับแนวทางไม่เข้าไม่หลุดนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับแนวทางผมถือว่าคัดแล้วสลับวันนี้เนาะนะครับ อ่ะนะครับสำหรับวันนี้ก็ตามกันต่อสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ก็คัดเน้นคือเก่าเด้อ นะที่ชอบแค่ไว้จดไว้นะเห็นมาชิกเป็นสูตรเป็นทางเนาะนะเป็นมัดรวมนะครับผม นะครับฮานอยวันนี้คัดแล้วล่ะนะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับ ฮานอย วัน นี้เนาะวันที่18แล้วนะที่มาชิกนะครับ8/1/68เนาะนะครับหลายพื้นที่อาจจะฝนตกเนี่ยมาชิกยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยสำหรับช่วงนี้เนาะนะครับ เขียนปากกาสีแดงก่อนนะครับใจร่มๆเด้อที่มาชิกไม่ชัดเจนยังไงที่มาชิกสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ ใต้คลิปผมได้เลยนะอ่านทุกข้อความอ่านทุกคอมเมนต์ขอบคุณไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมมาดูตัวเด่นนะสลับสายออกกำลังกายเนาะนะครับ เป็นมัดรวมเด้อนะครับผมเด่นนะผมเด่นนี่นะสลับรอบนี้นะครับผม6กับ8นะครับเด่น6กับ8 8กับ6นะสลับในตัวเด่นนะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสำหรับสายออกกำลังกายบางทีเข้ามาเป็นคู่เนี่ยมาชิกต้องระวังเนาะนะครับผม นะครับผมแล้วก็ตามกันด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนี่ยมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ2ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับผมเด่น6นะ มี6 4นะครับ6 5นะแล้วก็6 7นะเด่น6ในมาชิกเด่นละ3ชุดสลับไปชุดจับคู่เด่นเนาะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะจะปลอดภัยและเด่น8อ่ะ81เนาะ82นะมาชิก82เนาะ แล้วก็83นะครับ เบิ้ลนะถ้าเบิ้ลก็6 6กับ8 8นะสลับในทางเบิ้ล นะครับเมื่อวานนี้มา55นะเมื่อวานนะครับ55กับ66เนาะสลับเมื่อวาน VP มา66ในมาชิกนะครับเอานะครับก็คัดแล้วนะครับสลับสูตรวันนี้เนาะนะครับ มาดูในตัวเน้นนะครับมาดูในตัวเน้นเนาะนะครับ6886นะบางทีเข้ามาเป็นคู่เนี่ยมาเช็คนะครับวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะนะครับผม เด่นละ3ชุดนะสลับมาชุดจับคู่เด่น64 65 67สลับเด่น6นะครับผมเน้นนะ65 56นะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับระวังกระโดดหัวหน่อยเนาะช่วงนี้6กับ9เนี่ยมาเช็คนะบางทีก็ต้องระวังในตัวรองเนาะนะครับผมแล้วเด่น8อ่ะ81 82 83ผมเน้นนะครับ83 38นะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับคือกันในมาชิกบางทีก็ต้องระวังในตัวรองด้วยนะครับทุกๆตัวเลขถือว่าคาดแล้วนะครับสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะเบิ้ลก็66กับ88นะสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับขอให้สู่เดินดีสำหรับวันนี้เนาะ แคปเลยนะครับสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะครับใครมีกำลังก็ระวังสายกระดกหัวเนาะ6กับ9เนาะนะครับผมแล้วก็ตามก็ด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ3ตัวเด่นเนาะนะครับ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับผมเนาะ3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับชุดแรกเนาะ4 6 5นะแล้วก็1 8 2เนาะแล้วก็2 8 3นะสลับเป็นชุด3ที่นั่งก็3ชุดอีกคือเก่านะครับผมนะครับ ขีดปากกาสีแดงก่อนนะครับเดี๋ยวมาย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสลับในทาง ฮานอยสถิติฮานอยสินะครับทางช่องบ่าวทีพารวยนะที่มาชิกนะครับสูตรในทางฮานอยผมนี่แหละเป็นในทางสูตรอ่ะนะครับเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับในทางฮานอยวันนี้นะครับทางช่องบ่าวทีพารวยนะประจำวัน อังคารที่ 18 นะครับพฤศจิกายน 68 นะครับวันนี้ก็คัดแล้วนะครับสลับสูตรในทางเนาะเด่นนะ6กับ8 8กับ6เป็นมัดรวมเนี่ยมาชิบางทีเข้ามาเป็นคู่วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะนะครับอ่ะนะครับ6 4 6 5 6 7นะครับ8 1 8 2 แล้วก็ 8 3 นะครับเด่น6ผมเน้น65เนี่ยมาชินะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับระวังกระโดดหัวหน่อยเนาะนะครับ แล้วก็เด่น 8ผมเน้น 83 เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะครับจะปลอดภัยเนาะนะครับเบิ้ลก็66กับ88นะสลับแนวทางเบิ้ลในมาชิกนะครับยังไว้ใจไม่ได้เนาะสลับแนวทางเบิ้ลแคปเลยนะสลับมาชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับและ3ตัวเด่นก็มี465 182 และก็283นะครับอันนี้3ที่นั่งเนาะนะครับวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นสำหรับสายออกกำลังกายก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับฮิมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันละกันสำหรับวันนี้นะครับขอมา2ที่นั่งสายมานั่งสลับวันนี้ก็ถือว่าคัดแล้วนะครับผมนะครับสำหรับทางวันนี้นะครับผมเนาะนะครับสำหรับลาวพัฒนาในมาชิกก็ตามต่อในรอบวันพุธเนาะสำหรับลาวพัฒนาถือว่าเดินดีในมาชิกนะครับสำหรับเลขเด่นตัวเดียวเนี่ยโอ้โหถือว่าเดินดีมาหลายงวดแล้วนะครับผมแล้วก็ในวันพุธที่19นี่ก็คัดเน้นคือเก่าสำหรับลาวพัฒนารัฐบาลไทยจะลบๆนิดนึงในมาชิกนะครับสำหรับรัฐบาลไทยก็ถือว่าเดินดีเนาะนะครับผมอ่ะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮิมาชิกนะครับผมเนาะไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับสวัสดีครับ